ขอเชิญเที่ยวงานฉลองสมโภชพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมบุญกุ้มข้าวใหญ่และพิธีวางศิลาฤกษ์พระพุทธเมตตาสัตนาคาธิบดีสี่ห้วยเม็กหลวงพ่อสมใจนึกณพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กวัดธรรมพิทักษ์ตำบลห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ 6-15 กุมภาพันธ์ 2566 กำหนดการ วันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะเวลา 13 นาฬิกาพิธีบวชชีพราหมณ์และเปิดโครงการบวชชีพราหมณ์เวลา 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระอุปคุตมหาเถระวันที่ 7 8 และ 9 กุมภาพันธ์ 2566 มีกิจกรรมฟังธรรมเทศนาและเจริญจิตภาวนาจากพระวิปัสสนาจารย์ชื่อดังมากมายตลอดวัน วันพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9:39 นาทีพิธีสู่ขวัญข้าวบุญกุ้มข้าวใหญ่เวลา 16:30 นาทีพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์พระพุทธเมตตาสัตนาคาธิบดีสี่ห้วยเม็กหลวงพ่อสมใจนึกวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19 นาฬิกาพิธีแสดงแสงสีเสียงเล่าขานตำนานองค์พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กเปิดงานฉลองสมโภชพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กเวลา 21 นาฬิกาชมคอนเสิร์ตขั้นเจ้ามักค้นข่าว
คันแม่นไอายมักคนขาวน้องกินเหล้าขาวไอมักน้องบอน้องบอได้มักคนหล่อไอายก็พอเบิ่งได้อยู่ใดคันแม่นไอายมักคนรวยขอคุยน้องติดแอร์พุ่นใด
วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19 นาฬิกาพิธีรำสีโคตบูรณ์บูชาองค์พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กเวลา 21 นาฬิกาชมฟรีคอนเสิร์ตหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา
วันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19 นาฬิกาพิธีรำสีโคตบูรณ์บูชาองค์พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กเวลา 21 นาฬิกาชมคอนเสิร์ตมนแคนแก่นคูน
เมื่อบุญบั้งไฟอ้ายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ
วันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19 นาฬิกาพิธีรำสีโคตบูรณ์บูชาองค์พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กเวลา 21 นาฬิกาชมคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง
มองฟ้ามนดินคอยฝนเหมือนคนคอยแฟนพ่อพระยาแทนดึงใจแฟนลูกที่เถิดนา ให้หนุ่มคนนั้นคิดหอดวันที่เคยสัญญา
วันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19 นาฬิกา พิธีรำสีโคตบูรณ์บูชาองค์พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก เวลา 21 นาฬิกา ชมคอนเสิร์ตแอนอรดี
กอดหมอนข้างคิดตามแล้วก็อาย สุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าไอ้มายิ้มให้ระเรื่นบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลาย
วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19 นาฬิกา พิธีรำสีโคตบูรณ์บูชาองค์พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก เวลา 21 นาฬิกา ชมฟรี คอนเสิร์ตหมอลำวงใหญ่ คณะประถมบันเทิงศิลป์
แนมเห็นภาพตรงหน้าคือไม่ตำตาจนสอดหอดใจ เขาเป็นใคร แฟนอายเจ้าทำลงคอ
สนุกกับคาราวานสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน ห้ามพลาด 6-15 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ เที่ยวงานฉลองสมโภชพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก บวชชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรม บุญกุ้มข้าวใหญ่ และพิธีวางศิลาฤกษ์พระพุทธเมตตาสัตนาคาธิบดีสี่ห้วยเม็ก หลวงพ่อสมใจนึก ณ พระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก วัดธรรมพิทักษ์ ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ไม่ไปไม่ได้แล้ว
เอาคือบอกว่า ให้เจ็บบ่ได้ เพียงขอแค่ว่าเอา